ค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารง่ายๆนะคะ น้ำพริกซุปเห็ดปลาทูนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีปลาทู มีเห็ด ต้นหอมผักชี พริกแกวหรือว่าพริกขี้หนูสวนแดงนะคะ หอม ส่วนประกอบอื่นๆก็คือเครื่องปรุงตามรสชาตินะคะ ขั้นตอนแรกเราจะไปทอดเห็ด พริก หอมแดงรวมกันไปทอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็ดพริกที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ล้างให้สะอาด ตั้งกระทะใส่น้ำมันเดือดพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นเราเอาทั้ง3อย่างรวมกันไปเลยนะคะ ในการทอด แล้วขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทอดนี้เสร็จเราก็จะได้ทอดปลาทูนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ บางคนเขาจะไม่ได้ทอดอะค่ะ เขาจะเอาไปลวกต้มน้ำแต่มันจะไม่มีความหอม แต่อันนี้ทำก็คือจะใช้ทอดนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปโขลกรวมกับปลาทูแล้วก็ปรุงรสทานกับผักสดได้นะคะ ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ สีเห็ดกับพริกนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ตักขึ้นพักเตรียมไว้ เพื่อที่จะรอโขลกรวมกับปลาทูนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็มาทอดปลาทูกัน อันนี้คือเห็ดที่กับพริกกับหอมที่เราคั่วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ใส่จานให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูทอดปลาทูนะคะ ค่ะ เราทอดปลาทูเลยนะคะ ใช้น้ำมันที่เราทอดเห็ดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาทูเราจะต้องเอาไปโขลกรวมกัน ถ้าเกิดเราทอดปลาทูก่อนเราจะทอดเห็ดไม่ได้นะคะ ค่ะ เมื่อปลาทูทอดเสร็จเหลืองได้ที่นะคะ เราก็ตักขึ้นผึ่งให้หายเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะปลาทูกับเห็ดโขลกรวมกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาปลาทูขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากเราได้ปลาทูแกะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการโขลกน้ำพริกเลยนะคะ ก็คือใส่พริกกับปลาทูก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ละเอียดสักชิ้นหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวอุปกรณ์อื่นๆเราค่อยตามมา เราตำโขลกให้เข้ากันกับเนื้อปลาทูนะคะ โขลกไปได้สักระยะก็เอาเห็ดใส่สักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ตำต่อไป ค่ะ เมื่อเราโขลกจนได้ที่นะคะ ละเอียดแล้วพอปานกลาง เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำพริกชุบเห็ดใส่ถ้วยเตรียมปรุงรสนะคะ น่าทานไหมคะ หิวข้าว ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงนะคะ เอาผสมน้ำอุ่นที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลานิดนึง ช้อนเดียวพอ ถ้ามันเหลวไปนะคะ เราก็ใส่น้ำต้มสุกเพิ่ม ปรุงรสตามชอบใจ ถ้าเราชอบมะนาว รสเปรี้ยวเราก็ใส่มะนาวนิดนึง แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชี เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็โรยด้วย ให้ดูน่าทานยิ่งขึ้น ทานพร้อมกับผักสดนะคะ